ถ้าอีก1ปีฉันจะต้องตาย หนังสือที่แค่อ่านชื่อก็แบบ เอาไงต่อกับชีวิตดีวะ คิดเหมือนกันปะผมก็อยากหาคำตอบเหมือนกัน คุณหมอโอซาวะ ทาเคโทชิ ผู้เขียนหนังสือและใกล้ชิดกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายมากกว่า 3,500 ชีวิต มีอะไรอยากจะบอกพวกเราถึงสิ่งที่จะทำให้พวกเราเนี่ยไม่ต้องเสียใจภายหลัง และความหมายของการมีชีวิตครับ บางคนเชื่อว่าการมีประโยชน์ต่อใครสักคนเนี่ยจะทำให้เรามีคุณค่า และรู้ซึ้งถึงความหมายของการมีชีวิตถูกไหมคือคิดอย่างเงี้ยมันดีเว้ยแต่มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าหากวันหนึ่งเราไม่มีประโยชน์ต่อใครในสังคมเลยล่ะคุณค่าของเราจะหายไปไหมคุณหมอได้เรียนรู้จากผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งครับว่าชีวิตไม่ได้มีคุณค่าเพราะว่ามีประโยชน์แต่แค่มีชีวิตก็มีคุณค่าแล้ว ลองนึกภาพว่าเราเห็นผู้ป่วยนอนติดเตียงคนหนึ่งที่โรงพยาบาลเราอาจจะคิดสงสัยในใจว่าถ้าเขาจากไปเลยเนี่ยก็คงไม่ทรมานนะถูกไหมแต่กลับกันในมุมของญาติผู้ป่วยเนี่ยขอแค่มีชีวิตมันก็มีความหมายมากพอสำหรับเขาแล้ว ผมว่าหนังสือเล่มนี้พยายามย้ำถึงคำว่าถ้าอีก1ปีฉันจะต้องตาย แบบให้เรารู้สึกจริงๆอ่ะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเลยนะ เราจะได้หยุดทำสิ่งที่ล้างความสุขของเรา และออกไปค้นหาสิ่งใหม่อย่างไม่เสียดายภายหลัง ซึ่งจะมีสักกี่คนที่คิดได้ตอนที่ความตายยังไม่ใกล้เข้ามาล่ะ ถูกปะผมเองก็นึกภาพไม่ออกไปแต่ก็เริ่มตระหนักแล้วล่ะว่า อยากจะใช้ชีวิตในทุกวันให้มันสนุก มีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัวเข้าไว้ ไม่อยากคิดว่ากว่าจะรู้ว่าอะไรสำคัญนั้น ก็ตอนมันใกล้จากเราไป นี่คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย